เจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย ก็มาพบปะกันอีกเช่นเคย วันนี้จะนำเสนอในเรื่องภัยใหญ่ของมนุษย์ มีปัญหาเทวดาทูลถามว่า อะไรหนอยังคนให้เกิด อะไรของเขาหนอย่อมวิ่งพล่าน อะไรของเขาหนอเวียนว่ายไปยังสงสาร อะไรหนอเป็นภัยใหญ่ของเขา มีพระพุทธลำดัสตรัสไว้ในปฐมชนสูตรที่ 5 แห่งสทาควรรคสังยุตตนิกายว่า ตัณหายังคนให้เกิด จิตของเขาย่อมวิ่งพล่าน สัตว์เวียนว่ายไปยังสงสาร ทุกข์เป็นภัยใหญ่ของเขา เราจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าเป็นภัยใหญ่นั้นก็คือความทุกข์นั่นเอง ดังนั้นถ้าเรากำจัดความทุกข์ได้ เราก็จะมีความสุขในปัจจุบัน วิธีกำจัดความทุกข์ก็คือลดละเลิก ให้ความโลภ ความโกรธ ความหลง เบาบางในจิตใจของเรา กำจัดโลภโกรธหลงได้ เราก็จะเป็นสุขทุกทิวาราตรีกาล เราจะเห็นได้ว่าภัยใหญ่ของมนุษย์ไม่ใช่ว่าโรคโคโรนาไวรัสที่อยู่ในปัจจุบันนี้ แต่เป็นความทุกข์นั่นเองนะ ความทุกข์ก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง หลายวิธีการ ถ้าเรากำจัดโลภโกรธหลงได้ เราก็จะเป็นสุขทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับฟังรายการธรรมะวันละนิดข้อคิดวันละน้อย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขทุกทิวาราตรีกาลเทอญ